เมื่อวานนี้ผู้คนเขาชอบกันมากเลยนะคุณผู้
จริง
คือ
ชมเนี่ยที่เรานั่งแล้วก็พากนางงามกันไปอ่ะ
เมื่อวานนี้พอรายการจบแต่ว่างานประกวดนะครับ Miss Universe ยังไม่จบ เราก็เลยถ่ายทอดต่อผ่านทางหน้า Facebook Live แล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เราได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องน้ำตาลกับนะกูรูกูรูเขาเคยประกวดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นน้องกวางฟ้ารุ่งแล้วก็คุณไข่มุก
อืม
สนุกมากเมื่อวานทาง Facebook Live คุณผู้ชมไปกดไลค์หรือยังหน้านี้ ขอบอกว่าเรามี ภาพสดเยอะมากตลอดทั้งวัน รายการตื่นมาคุยถึงแม้อาจจะจบ เก้าโมงเช้าแต่ตลอดทั้งวันต่อเนื่องจนดึกเนี่ยก็จะมีภาพสดเนื้อหาที่คนสนใจกันเยอะมาก เมื่อวานนี้พอรายการเราจบแล้วก็นั่งพากไปเนาะ
อืม
พากไปคนชอบ
ให้ดูบรรยากาศสดๆโอ้โหเพื่อนกระเทยชอบมาก
คนคนชอบอะไรเมื่อวาน ว่า
บอกว่าเนี่ยชอบจังเลยเวลาพากเนี่ยตรงใจกับที่เขาคิดอยู่กับเวลาสิ่งที่เราพูดอ่ะ
เออ
<laughs> เขาก็เลยชอบ
นะครับ
เขาดูตามนี่แต่ว่าดอเราอยากรู้ที่ติดต่อน้องกวางน้องกับอีกคนหนึ่งใครนะ
ไข่มุกไข่มุก
ไข่มุกครับ
น้องไข่มุกนั่นคือติดต่อสดเลยเหรอติดต่อเมื่อวานแล้วเขาก็มา
ติดต่อเมื่อวานตอนบ่ายเย็นๆเลย เพราะว่าคืออย่างนี้ด้วยความที่ว่าน้องน้ำตาลยังไม่กลับถึงไทย และเมื่อกลับถึงแล้วก็คงจะได้มีโอกาสพูดคุยนะครับถ่ายทอดสดกับน้องไลฟ์กับน้องน้ำตาล
อืม
แต่กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยแน่นอนประเด็นที่คนยังสนใจอยู่ก็คือเรื่องการที่เธอนั้นอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Universe ไป คงไม่ต้องเกริ่นมาก หลายคนดูเมื่อวานการถ่ายทอดสด หลายคนก็เห็นแล้วเมื่อวานนี้ที่มะนิลาฟิลิปปินส์นะครับ กับการประกวด Miss Universe คนที่ หกสิบห้า นะฮะน้องน้ำตาลของเราที่เรียกคะแนนเสียงได้เยอะมากในในรอบ preliminary หรือว่ารอบคัดเลือกในช่วงแรกเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็เข้ารอบ
อืม
หนึ่งใน สิบสาม คนจำได้ไหมเมื่อวานเราเฮกัน
ใช
โอ้โหกรี๊
นะกลาง
่ใช
ดกัน
รายการนะครับ
และมีการพนันขันต่อกันเบาๆด้วยเพื่อที่จะได้กระทะ
่
<laughs> เราก็คิดว่าเฮติต้องได้สิ
อืม
เรามองว่าจะไป
ไม่แต่ตอนที่เขามายืนด้วยกันสองคนน่ะเราเราตอนแรกเราบอกว่าคนคนที่ได้ที่หนึ่งต้องเป็นฝรั่งเศสใช่ไหม
ฝรั่งเศสเออ
แต่พอมายืนด้วยกันน่ะอยากเปลี่ยนมากเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเฮติเขาดูแบบสูงสง่าแต่เขาอาจจะเป็นนางแบบไงแต่ว่าฝรั่งเศสอะหุ่นเขาสวยนะสวยแบบแนวนางงามอาจจะดูเต็มเต็ม
เป็นเฮติใช่ไหม
สิ่งสิ่งที่กอง
หน่อย
เออ
ประกวด ทำได้ดีมาก เมื่อวานนี้เราก็คุยกันเรื่องนี้ผ่านทาง Facebook Live นะครับ น้องไข่มุกก็แชร์เรื่องนี้เขาบอกว่า ปีนี้การตลาดชัดเจนมากเรื่องของการขายวิธีการโหวตแบบแอป
อ๋อ
ใช่ไหม
เออเออเออ
ตอนนี้คนก็ดาวน์โหลดแอป Miss Universe เยอะมาก กองประกวดกองนี้ไม่ธรรมดา
อืม
อยากให้กองประกวดไทยนี่เห็นเป็นตัวอย่างนะว่า
ไม่ทำแบบนี้เนาะ
วิธีการประกวดนางงามมันไม่ต้องโบราณแล้ว
อืม
มันไม่ต้องคือมันไม่ต้องเชิญมันไม่ต้องมีผู้ใหญ่มามอบสายสะพาย แล้วก็กรรมการสิบคนขึ้นเวทีถ่ายรูปอีกชาติหนึ่งกว่าจะจบงาน
อืม
มันกระชับมันไวและมันเร็วเข้ากับยุคเข้ากับสมัยไม่ใช่แค่นั้น คือตัวนางงามเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บวิดีโอเพื่อไปแชร์ในโซเชียล
อืม
ก็เลยกลายเป็นการประกวดที่ดังในโซเชียล คุณเชื่อไหมว่ารอบ preliminary คือรอบคัดกรองก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live เป็นเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ทำลายทุกๆสถิติ
อืม
แม้กระทั่งการเลือกตั้งแม้กระทั่งเรื่องดีเบตของประธานาธิบดีอเมริกาที่ว่ากันว่าสูงแล้ว
อืม อือหือ
Facebook Live ของกอง Miss Universe สูงยิ่งกว่าเฉียดล้าน
โห
ดูดิคนให้ความสนใจมาก
ใช
ทั้งโลกให้ค่วามสนใจและอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าไข่มุกบอกว่าเจ๋งคือ เขาเซตไว้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรอย่างสตีฟฮาร์วีย์ เพราะเขารู้ว่าเมื่อปีที่แล้วที่สตีฟฮาร์วีย์ประกาศผิดจำได้ไหม
ค่ะ อือหือ
อืม
ว่าเป็นอีกท่านหนึ่งได้ Miss Universe ไม่ใช่เพียมิสมิสฟิลิปปินส์นะครับปีนี้ก็เลือกที่จะบินสตีฟฮาร์วีย์เข้าฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นพิธีกร
ค่ะ
อืม
อือหือ
ตอนแรกคนก็งงว่าอะไรเนี่ย
แล้วใช้อีกทำไม
ถูกไอคนที่พูดผิดเอามาทำไมแต่
อืม
เออ
ลืมว่าสตีฟฮาร์วีย์นี่คือพิธีกรชายแถวหน้าของอเมริกา
อือหือ
อืม
เราถ้าเราไม่ได้ดูสื่ออเมริกาแล้วก็คงจะคิดว่าไอ้นี่ปั๊บปั๊บปั๊บเป๋อ
อืม
แต่สตีฟฮาร์วีย์เป็นเหมือนกับบุรุษที่คนทั้งบ้านผู้ชายที่มีทอล์กโชว์ที่ทุกคนดูอย่างนี้ดีกว่าและการที่เรียกเขากลับมาก็เพิ่มเรตติ้งแน่นอน
ค่ะ ใช่
เออใช
คน
คนก็ต้องตาม
่
ถูกไหม
ดูไม่แล้วแล้วเมื่อวานเนี้ยมุกเขาน่ารักมากเลยนะ
เออ
ที่เพียเอาแว่นมาให้อะก่อนประกาศผลน่ะคนก็เฮกันลั่นเลยอะ
เออ แล้วมีก่อนหน้านั้นอีกอะที่เขาพูดถึงคนที่คนเอาผลมาให้แล้วที่เขาบอกว่าจะเขียนเขียนถูกใช่ไหมเนี่ย
เออ
ที่เขาก็เล่นมุกอ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเรามีภาพวินาทีนั้นหรือเปล่าที่ที่สตีฟฮาร์วีย์นี่นี่นี่ขอ
อันนี้อันนี้
นี่ไงแว่นแว่น
ฟังนิดนึง
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขามองเห็นไม่เห็นเปล่าดูสิ
น่ารักนะ
คุณลุง คุณหน้าตาน่าเอ็นดูเนอะหน้าทำพวงกุญแจจังเลยอ่ะ
เออเมื่อวานเขาเขาเป็นคนหน้าเขาเป็นคนตลกหน้าตาย
โอ้หน้าตาน่ารัก
แล้วเวลาเขาทำหน้าแบบนี้คนจะชอบเมื่อวานแน่นอนสตีฟฮาร์วีย์ไม่ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว คงจะไม่ผิดแล้วนะถ้าผิด
ไม่น่า
พูดถึงพูดถึงต้องตื่นเต้น
ซ้ำอีกปีนึงคงไม่ไหว
ถ้าปิดซ้ำอีกทีเราไม่ขำแล้วนะเราไม่ขำด้วยกับลุงเขาแล้วนะ
มากนะ
อ่ะมาดูเมื่อวานครับตอนตัดสิน
เฮติสูงมากอะดูสิ
วู้ดี
ชอบความนาน
หรือจริงๆกรรมการไม่ชอบที่เป็นแนวนางแบบอ่ะ เนี่ยดูดิ
เขาช็อกอะ
ช็อกไหม
เขาช็อกอะ
คือไม่รู้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเรานะเรามีความรู้สึกว่าใครที่ดูเหมือนเก๋ๆแล้วเป็นนางแบบอ่ะเขาจะไม่ได้ในเวทีนางงามอ่ะอย่างเช่นบราซิลก็เก๋เห็นป่ะ
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
บราซิลอ่ะ
ทางน้อง แหมน่าจะดูไลฟ์เมื่อคืนนี้
โอ้โอ้โอ้ยังไงยังไงเดี๋ยววิเคราะห์อยากอยากรู้
น้องกวางกับไข่มุกไลฟ์กับเราเมื่อคืนแล้ววิเคราะห์ว่าปีนี้กรรมการต้องการลุคคลาสสิก
ยังไงยังไง
คลาสสิกก็คือหน้าตา ผมเผ้า
รับมง
ถูกต้องคือทุกอย่างเป็นลุคคลาสสิกและนางงามจากฝรั่งเศสก็เข้าข่ายพอดี
เก๋ไก่ไม่เอา
คือลุค exotic แบบน้องน้ำตาลปีนี้ไม่ใช่เทรนด์
อ๋
อืม
กลับไปสู่ลุคของนางงาม
อ
Miss Universe ที่คลาสสิกแบบสมัยก่อน
จริงนะจริงนะเขาดูเหมือนคนสมัยก่อนอะ
เขา เขา ถึงแม้ว่ากอง
สวยสมัยก่อน
เออ
ประกวดปีนี้เนี่ยรูปแบบในการจัดจะดูเฟี้ยวฟ้าวถูกไหมฮะ
เฟี้ยวฟ้าว
อ่า คำนี้ก็ยังใช้กันอยู่ใช่ไหมเออเก๋ไก๋โทษทีโทษทีโทษที
เก๋ไก่เก๋ไก่เออเออ <laughs> เราก็ใช้คำนี้
เราเรายังติดกับคำโบราณไปหน่อย
เดือนนี้แหละยังใช้อยู่
แต่ นางงามในใจของกรรมการหลายคนปีนี้เขาต้องการเป็นผู้หญิงที่ดูคลาสสิก
อ
ดูเป็นนางงามืที่มี
อืม
ม
คุณสมบัติคลาสสิกแต่จะว่าเธอเฟี้ยวเธอก็เฟี้ยวนะ
เออก็ก็โอเคนะ
เธอมีความเป็นไอ้นั่นน่ะนักแสดงหญิงอ่ะชื่ออะไรนะที่เล่นเลมิสราฟแอนแฮทธาเวย์เหมือนไหม
คล้าย
แอนแฮทธาเวย์นะ
นี่เขาทำผมนี้เขาก็สวยเก๋ไปอีกแบบนะ
ๆพอรวบตึงอะเหรอ
นะครับ
อืมใช่
พูดถึงชื่อเธอหน่อยไหมฮะไอริสนะครับมิเตเนนะฮะนางงามเนี่ยออกเสียงให้มันเด็กดีนักเรียนมาแต่แล้ว
ยังไงยังไงพูดสิ
ไอริสมิเต
อะไรเป็นตะแค
มิตา
แต่แน่
นะฮะนางงามจากฝรั่งเศสนะฮะ ได้รับตำแหน่ง Miss Universe สองพันสิบหก
ดิฉันก็ตกนะคะ
เป็นนางงามคนที่สองจาก จากจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อ่า
คือจะบอกว่าการประกวด Miss Universe เนี่ยปีแรก ปีแรกเลยในก่อนนะพัสลาเลยคนแรกคือคนที่มาจากฟินแลนด์
จ้ะ
ค่ะ
ประเทศที่สองที่ได้ไปก็คือฝรั่งเศส
อืม
ฝรั่งเศส
แล้วก็หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ไม่ได้อีกเลยครับ
หายไปอีกหกสิบกว่าปี
นะ
หกสิบกว่าปี
อ่าก็เขาได้เป็นคนที่สองไง
ถูก
โอ้โ
แล้วนี่มา
ต้อง
ห
ได้คนที่หกสิบห้าอีก
นะครับ
อืม
แต่เมื่อวานนี้ไฮไลท์คงน่าจะเป็นตอนที่น้องกวาง ตอบคำถาม นะครับเมื่อซีพาวิถามว่าใครคือ
น้องน้ำตาล
น้องน้ำตาลเมื่อกี้ผมบอกว่าน้องอะไร
น้องน้ำตาล น้องกวาง
น้องกวาง
น้องกวางอ๋อโทษโทษ <laughs> น้องน้ำตาลเนี่ยตอบคำถามเมื่อซีพาวิถามว่าใครคือบุคคลที่คุณ นะฮะชื่นชมชื่นชอบมากที่สุด
ผู้นำ
คุณนำ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
อ่า
น้องกวางกับน้อง
น้องเนอะ อ๋อโอเค
เมื่อวานนะฮะ
น้อง
น้อง
น้องกวาง
ไข่มุก
ไข่มุก เหนื่อยตรงชื่อ
<laughs> เดี๋ยวนะนวด
แป๊บหนึ่งพัก
ตรงนี้ต้อนกันอยู่นี่แหละ
เออ
แป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะ
วดอเปิดเก้าอี้
เอ่อ
เก้าอี้โอซิมเราไม่ได้
นวด
นวดค่ะนวดนวด
เปิดนวดโทษทีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ
เออดูสิ
อ่ะนวดตาหน่อยไหม You Galaxy Eye Massage
เดี๋ยวนางก็จะไม่เห็น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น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 โอเคได้ละได้ละได้ละ
วดอโอเคนะ
เมื่อวานเนี่ยทั้งคู่ก็แชร์ให้เราฟัง
อ่ะ
ไข่มุกกับ
น้องกวาง
น้องกวาง
เออ
นะครับบอกว่า คำถามที่ถามเนี่ยเป็นคำถามที่เหมือนกับมอบโล่ให้เลย
เออเข้าทางอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นคำถามที่เข้าทางเป๊ะเลยพอดี
จริง
นะครับคุณผู้ชมไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับเมื่อวานนี้เธอตอบว่ายังไงบ้างครับ
อย่างฮิลลารีคลินตัน นะคะ น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ค่ะ
Name a current or past world leader whom you admire and why.
ผู้นำในโลกคนไหน
ยกตัวอย่าง ผู้นำระดับโลกในอดีตหรือปัจจุบันที่คุณชมชุ่มชื่นชอบหรือเคารพ
ผู้นำคนไหนในโลกที่คุณชื่นชอบ
และทำไม
ดูหน้าคุณลุงดิ
สตีฟ
Mabuhay Philippines!
เธอบอกว่าสวัสดีฟิลิปปินส์
เออสำหรับ
อันนี้แปลให้
มีทักทาย
คนนั้นก็คือในหลวงของดิฉันค่ะ
For, for me, that would be the King of Thailand.
ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาก็เห็นท่านทำงานหนักมาตลอด
His Majesty has been working tirelessly on behalf of the Thai people ever since I was born.
ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย และท่านก็เปรียบเสมือนพ่อของทุกคนในประเทศไทยค่ะ
For all the Thai people, His Majesty has been like a father to us.
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much.
Selamat po.
ขอบคุณเป็นภาษาฟิลิปปินส์อ่ะ
เป็นคำตอบที่
Thank you, Thailand.
ออกมาจากหัวใจของคน
อืม
France.
ทางอย่างฮิลลารีคลินตัน
แต่เมื่อวานนี้ก็เป็นคำตอบที่ฟังดูแล้ว ทุกคนบอกบอกว่ามันโดนใจเหลือเกิน
อืม
โดนใจ
นะครับมัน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 โดนใจเหลือเกิน
ค่ะ
คิดดูสิว่าอันนี้อันนี้มองภาพใหญ่เลยนะว่า เธอนั้นขึ้นบนเวที แล้วคนทั้งโลกได้ฟัง และเธอก็ได้พูดถึงพระองค์ท่าน นะผู้ที่พี่น้องชาวไทยทุกคนคิดถึงเมื่อวานนี้คำตอบนั้นมันมันไม่ได้แค่ เรามองว่าเป็นคำตอบที่ที่ดีและจริงนะแต่เป็นคำตอบที่ทำให้เราได้เห็น
อืม
เชื่อไหมว่าน้ำตาลกับปรากฏการณ์น้ำตาลนี่มันเป็นศูนย์รวมของพลังคนไทยนะ สิ่งที่มหัศจรรย์คือคนไทยเนี่ยปล่อยวางทุกอย่าง ความต่างระหว่างกันและกัน แล้วก็โหวตให้กับเธอ ในทุกช่องทางเห็นปะคนในวงการบันเทิงตั้งแต่เสาร์อาทิตย์และเมื่อเช้าไม่ใช่แค่คนในวงการทุกคนแหละเทใจให้กับน้ำตาลโดยที่ไม่แคร์ว่าเธอเป็นใครฉันเป็นใครเหมือนกับว่า น้ำตาลคือศูนย์รวมของประเทศชาติเมื่อวาน
โอ้พูดถึงแต่น้ำตาลน่ะ
ไม่และลองคิดดูสิ จากปรากฏการณ์น้ำตาลเนี่ยนี่เราคุยกันต่อนะว่า ถ้าเกิดว่าขนาดน้ำตาลเนี่ยภายในสี่วันเราทำกันอย่างนี้ได้อะ
อืม
และในมุมอื่นล่ะทำไมในมุมอื่นเรื่องการศึกษาเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องอีกมากมายทำไมเรา
ไม่รวมตัวกันขนาดนี้เออ
เราไม่ลองมารวมตัวกันอย่างนี้บ้างประเทศไทยจะพลิกภายในไม่กี่ปีนะ ไม่คุณคิดดูดีๆและเราว่าปรากฏการณ์น้ำตาลนี่คือจุดเริ่มต้นที่จะสะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยประเทศเราแกร่งขนาดไหนคุณคิดดูในบรรดาประเทศทั้งหมดในโลกเนี่ยเราชนะจากการโหวตอะ
อืม อืม
อืม
และการโหวตเพราะอะไรการโหวตไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าคุณแค่หยิบมือถือมาโหวตและสื่อนำเสนอนะคุณต้องมีการบอกเพื่อนคุณต้องมีการบอกต่อดังนั้น
อืม
ปรากฏการณ์น้ำตาลเนี่ยสอนให้รู้เลยว่าพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยสามารถเป็นปึกแผ่นกันได้อย่างรวดเร็วมาก
แล้วในสายตาประเทศใหญ่ๆอ่ะเขาก็มองประเทศเราเป็นประเทศจิ๋วๆประเทศหนึ่งนะก็คงงงว่าเฮ้ยได้ยังไงอ่ะได้คะแนนโหวตได้ไงจริงๆก็แบบเฮ้ยไทยแลนด์คืออะไรอ่ะบางคนเขาก็ไม่
ถูกต้อง อืม
get ไง
มันเป็นปรากฏการณ์ไง
โอ
เนาะ
้
คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีอีกหลายๆ ครั้งนะฮะและและนางงามรุ่นพี่เนี่ยก็พูดกันแล้วบอกว่าอยากจะให้ทุกปีเนี่ย เวลาใครก็ตามที่เข้ารอบเนี่ย จะให้รุ่นพี่มาเจอกันแล้วก็บอกเลยว่าต้องทำยังไงบ้าง
อืม
ข้อเสียของนางงามจากเมืองไทยคือเมื่อประกวดเสร็จในเวทีไทยอีกไม่นานก็ต้องไปประกวดที่ Miss Universe แล้ว
อืม
อือฮึ
บางประเทศเขาประกวดกันล่วงหน้าเป็นปี ดังนั้นก็จะมีโอกาสเตรียมตัวเยอะ
ฝึกซ้อม
อย่างเวเนซุเอลาเขาบอกว่าเตรียมตัวเยอะมาก
อืม
เตรียมตัวหนักที่สุด การเดินการวางตัว เขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยเหตุผลที่คนรักเธอเพราะอะไร เราเห็นอันนี้คุณออโปรดิวเซอร์เราบอก เราเห็นวิวัฒนาการพัฒนาการของน้ำตาลในช่วงเวลาไม่กี่อาทิตย์อย่างรวดเร็ว
อืม
น้องน้ำตาลเนี่ยโทษนะฮะไม่ได้ไปเจอตามโมเดลลิ่งนะฮะ
อืม
น้องน้ำตาลตอนนั้นตามคุณแม่ไปทำงานที่
King Power
King Power
อื ม
คือตามแม่ไปดูงานไปทำงาน คนก็เจอน้ำตาลที่ King Power แล้วก็เลยเชิญเข้าประกวด เวที Miss Universe เป็นเวทีที่สองนะครับ เวทีแรกก็คือเวที Miss Universe Thailand
ใช่ไม่ใช่ว่า
อืม
อ๋อ
เป็นสายประกวดนางนพมาศอะไรมาไม่มีอย่างนั้นเลยอ่ะไม่
อ่าฮะ
ดังนั้น
เคยประกวด
ค่ะ
ดังนั้นเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
อืม
คิดดูเมื่อปีที่แล้วเธอยังไม่คิดเลยว่าเธอจะมาไกลถึงขนาดนี้
แต่เราอยากรู้หลังจากนี้พอเขากลับมาแล้วเขาจะทำอาชีพอะไรต่ออะ
เดี๋ยวต้องถามสิ
พอเป็นนางงาม
เชื่อ
เดี๋ยว
เออ
ไหมเดี๋ยวจะต้องกลายเป็นนาง
ต้องถามเดี๋ยวต้องถาม
ทำอะไรอ่ะ
แบบเป็นนักแสดงหรืออะไรสักอย่างอ่ะต้องเป็นแน่นอนอ่ะคือ
อ๋อว่าไปเนาะ
คน
หุ่นได้มากอ่ะ
คนในวงการเชียร์เธอเยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้
ใช่คนให้กำลังใจกันทั้งประเทศนะคะ
ลุ้นกันทั้งวันทั้งคืน
ใช่
นะฮะ
จริง
<laughs> ลุ้นตั้งแต่เช้าตอนเย็นยังพูดกันอยู่เลยอ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อไหนขอดูหน่อยสิมีใครบ้างเมื่อรัศมีแขใช่ไหมนี่ขอบนี่คือ ไอจี
มาตูม
ของปุ๊กโกะใช่ไหมฮะ
บุกโกะมาตูมรัศมี
ปุกโกะ
นี่คือตอนที่เขาดูเหรอหรือว่าอะไร
แข คือเขาคงดูเสร็จแล้วเขาก็มาโพสต์ป่ะ
แล้ว มีใครอีกฮะ
ก็ลุ้นกันทั้งวันไงเมื่อวานอ่ะทุกคนก็ลงไอจีประโคมเชียร์ต่อให้ว่าฝรั่งเศสได้สุดท้ายทุกคนก็ให้กำลังใจทุกประเทศที่ได้แหละ
อืม เมื่อวานนี้น้องปอยตรีชฎาไปที่มะนิลาด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับน้องน้องปอยก็ใส่มงด้วยนาตาลีเกลโบบาก็ไปเมื่อวานนี้นะครับนาตาลีต้องเรียกว่าเป็นคนไทยเลยนะ
เนาะ
น้องฟ้า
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 น้องฟ้ามีใครอีกครับ
เดี๋ยวสิ
มีภาพอีกไหมคะมีใครไปอีกอ่ะมีแค่นี้ค่ะ
หมดแล้วครับประมาณนี้นะเมื่อวานนี้ตอนที่เราถ่ายทอดสดไลฟ์ใน Facebook หลังรายการจบเราให้ทายใช่ไหมคุณผู้ชมผ่านทางไลฟ์นี่แหละว่าถ้าใครเรียงถูกนะว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเป็นใครเนี่ยเราจะสุ่มให้ผู้โชคดีคนคนนั้นนะครับแน่นอนผลเมื่อวานนี้อันดับหนึ่งได้แก่ฟรานซ์ใช่ไหมครับฝรั่งเศส
ฝรั่งเศ
อันดับสองคือ
ส
เฮติ
เฮติ นะครับอันดับสามคือโคลอมเบีย
โคลอมเบีย
และผู้โชคดีจากทางบ้านนะเราสัญญาว่าเราจะแจกกระทะเราก็จะแจกนะครับได้แก่คุณสุปราณีผ่องผ่อง
จ้ะ ผ่องแผ้ว
ผ่องแผ้ว
ผ่องแผ้วนะครับคุณสุปราณีผ่องแผ้วนะครับได้กระทะโคเรียคิงไปเลยหนึ่งใบนี่
เย้
คุณสุปราณี
เลย นะครับและไม่ใช่แค่คุณสุปราณีทายถูกว่ามิสฟรานซ์ได้อันดับหนึ่งนะครับมิสเฮติได้สองมิสโคลัมเบียได้สามอีก
ดีใจด้วย
บุคลากรของเราก็ไทยถูก
บุคลากรในสตูดิโอของเราก็ทายถูก
อุ้ยไทยเยอะโอ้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 คุณแม่
นี่
เออเราไม่รู้ว่าเธอมีกี่ใบแล้วแต่เราจะแจกอีก
ใบที่สิบสี่แล้ววอดอ
ธัญญาเร
ไม่ว้ายขอบคุณค่ะ
ศเอกตระกูลได้
คุณแม่
ดีใจจังเลย
อีกใบ
มามีก็มีเยอะแล้วว่ะแล้วแล้วสำหรับคนที่มีน้ำใจทาย
อะไร
ไม่เป็นไรก็
ล่ะ
ไม่ได้ไม่ได
ไม่ได้ไป
ฉันก็มีน้ำใจที่จะทายเปล่า
้ ไม่ได้อย่ามาอิจฉา
โหคนดีก็ท้อดิอย่างเงี้ย
คือที่ผ่านมานี่ซื้อไปหลายใบแล้วแต่ว่ามันไม่เหมือนใบนี้อะใบนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบได้ฟรีมันแบบว่า
อ๋อเอออะไรที่
เออ
นะ
มันได้ฟรีจาก
เออ
เอออันนี้มันรู้สึกดีมาก
การเล่นอะไรพวกนี้เนาะ
สามพันเก้า
สามพันเก้า
Korea King ไปซื้อที่เซ็นทรัล
เออทุกสาขา
นะขอแนะนำเวลาคนมาหาวู้ดดี้เจ็บใจทุกทีเอากระทะมาขายหรือเปล่าแล้วบอกว่าไม่ได้พกมาด้วย
เออไม่ได้เป็นเซลล์
ไปแผนกเครื่องครัวเซ็นทรัลคุณจะได้ discount ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา สามพันเก้าร้อย รุ่นนี้เลยนะครับ
รุ่นนี้เลยนี่
วดอ
จะหิ้วกลับบ้านได้เลยคือไม่ต้องมานั่งนอยแล้วว่าเอ๊ะอยากจะดูของก่อนก็ไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาใหญ่ต่างๆในเมืองแผนกเครื่องครัว
เลยนี่เลย นี่รู้ไหมตอนพ่อแม่เรามาเขาก็ขนกระทะกลับนะ
ชอบเลยใช่ไหมเขาชอบเอาได้ใช้ไง
สั่งกระทะกลับไปใช้ที่อเมริกา
ที่แค้นใจคือที่อเมริกาขายกัน
ใช่
แปดเก้าพัน บาท
สามีเรามีความสงสัยให้ถามวอดอ
ว่า
ว่าวอดอเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวหรือหุ้นกับเขาด้วย อยากรู้นิดนึงนะบาทนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเราลืมจุดตรงนั้นเลยอ่ะ
เราเป็นเราเป็นหนึ่งใน partner
อู้แต่ละ
นี่ไง
เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
ตัวเงินของวอดอก็คงจะต้องเยอะกว่าการโหลดสติกเกอร์ของเราแน่ๆเลยล่ะ
เราให้
นี่พยายามโยนเข้าตัวเองหลาย
ตัว
นี่
รอบแล้วนะ
เงินโคเรคิงโยนสองรอบแล้วนะ
ถ้าจะถ้าจะเข้าเรื่องนั้นน่ะก็อย่าถามเรื่องนี้เพราะนี่ไม่มีตอบยาว
เอาตอบสั้นๆสิอยากเอาเป็น partner เลย
เออเป็นเป็นเป็นพระ สั้นๆนะ
เออเออ
ตั้งแต่เรา present Korea King เสร็จปั๊บ
จ้ะ
น่ารักมากเลยทำทีม Korea King เขาบอกว่าพี่อยากให้มันเป็นครอบครัว Korea King กับเรา
ตอนแรกสุดเป็นพรีเซนเตอร์ถูกปะ
อืม
ใช่ ที่เขา
ตอนหลังเป็น
อ๋อ
บอกออกรายการแล้วนี่ไง
partner
เสร็จแล้วเขาบอกว่าอยากให้มันเป็นครอบครัว Korea King แล้วก็แบบโอเค แต่ แต่คุณแต่คุณต้องเข้าใจว่าด้วยนวัตกรรมของสินค้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเรามีใจที่จะพูด
เออเพราะเขา
มันไม่
อืม
มีเขาดีจริงๆเออ
ต้องสร้างภาพในการเล่าว่าเออกระทะนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ
อืม